ท่านต่อไปครับหมายเลขสามครับ น้อง มิมี่นะครับ เด็กหญิงทารินีมหาธีรานนท์นะครับ
จริงสิฉัน มันเป็นสิ่งปลอม
มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม
ใครจะยอมจริงใจ
ใจ
จะโทษเขา
โทษเขา
ไปทำไม
เอาไอ้คนนี้
ทำไมไม่โทษ
ไม่โทษ ตัวเอง
ดูสิเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบมาก
แม้ร่างกายฉัน
แม้ร่างกายฉัน
มันจะปลอม
มันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม
หลอก
ลองใจ